สวัสดีค่ะ Good morning นักเรียนชั้นป .หก ทุกๆคน คลิปนี้ประจำวันจันทร์ที่ เจ็ด เดือนมิถุนายนนะคะ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวถ้าเราทำในสมุดเราเขียนวันที่ด้วยนะ เป็น Monday seven แล้วก็ตัว th นะคะ แล้วก็ June J U N E June สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด เนอะ มาวันนี้เราก็จะเริ่มเรียนในหนังสือวิชาภาษาอังกฤษเล่มนี้กันแล้วนะคะ คุณครูก็พยายามจะหาหน้าที่มันเนื้อหาง่ายที่สุด น้อยที่สุด ชิลที่สุด แต่หาไม่ได้เลยนะ ก็ได้มาหน้านึงแหละ เพราะว่าตอนเริ่มเปิดมาของบทเรียนเนื้อหาของชั้นป .หก เนี่ยมันจะค่อนข้างยาก มันจะไม่มีการปรับพื้นฐานเหมือนห้องอื่นๆ ห้องอื่นๆเขาก็จะแบบ A B C กันหรือแบบ one two three four five six seven แล้วก็เป็นเรื่องสี เป็นเรื่องแบบ red สีแดง yellow สีเหลืองอะไรเงี้ย แต่ป .หก เปิดมานี่เป็นเรื่องแบบ reading ที่แบบยากเลยแหละยากเลยนะคะ เป็นรูปอดีตเป็น past simple tense ซึ่งนักเรียนยังไม่เคยเรียน ขนาดเราเรียนกันแบบว่าต่อหน้าซึ่งซึ่งหน้านักเรียนก็ยังเรียนแบบไม่ค่อยเข้าใจนะ ถ้าเราเรียนกันผ่านกล้องแบบนี้ก็น่าจะอาการหนักอยู่ ก็เอาเป็นว่าในหน้าสองครูเล่าให้ฟังคร่าวๆก็แล้วกันนะ แต่ครูไม่ได้อ่าน reading ให้ฟังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะนานจนเกินไปนะ เล่าสั้นๆว่ามีประธานาธิบดีคนหนึ่งชื่อว่าทีโอดอร์โรสเวลต์นะคะ เขา ในปีหนึ่งเก้า ศูนย์สอง หนึ่งพันเก้าร้อยสองเนี่ยนะคะ เดือน November เดือนอะไรคะ เดือนพฤศจิกายน เขาก็ได้ไปทำการล่าหมีที่ริมแม่น้ำมิสซิสซิปปีนะคะ แล้วในขณะที่เขาเข้าไปในป่าเนี่ยนะเขาก็ไปเจอลูกหมี ลูกหมีน่ารักเลยนะคะ แล้วประธานาธิบดีประธานาธิบดีเนี่ยเขาเป็นคนแบบใจดี ใจดีเขาก็เลยแบบไม่ฆ่าหมีตัวนั้น แต่ว่าเขาไปล่าหมีนะ แต่เขาไม่ฆ่าหมีเพราะว่าลูกหมีมันน่ารักอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เลยมีช่างทำตุ๊กตาคนหนึ่งนะคะชื่อว่ามอริสนะคะ มอริสเนี่ยเขาก็เห็นว่าประธานาธิบดีเนี่ยเป็นคนใจดีก็เลยทำตุ๊กตาหมีขึ้นมานะคะ แล้วก็ตั้งชื่อตามชื่อเล่นของประธานาธิบดีทีโอดอร์คนนี้นะคะว่า teddy bear นั่นเองก็เป็นตุ๊กตาหมีที่นักเรียนได้รู้จักนะเป็น teddy bear รู้จักป่ะตุ๊กตาหมี ชื่อว่า teddy bear ตามชื่อประธานาธิบดีคนนี้นะพอเขาเล่าเรื่องนี้เสร็จมันเป็นรูป past simple tense ก็คือเป็นรูปอดีต แล้วก็จะมีบทเรียนให้นักเรียนเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับแบบว่า รัชกาลที่ห้าเคยเป็นกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยให้นักเรียนแต่งเป็นภาษาอังกฤษในรูปอดีต ซึ่งคุณครูคิดว่ามันมันก็ยังยากอยู่ดีนะคะมันมันยากเลยแหละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนตอนที่เรากลับมาเรียนที่โรงเรียนแบบปกติแล้วกันอันนี้เล่าให้ฟังคร่าวๆเฉยๆว่าทำไมคุณครูไม่เรียนหน้านั้นล่ะทำไมคุณครูข้ามหน้ามาเรียนหน้านี้เลยอะไรเงี้ยคุณครูก็เลือกเนื้อหาให้มันเหมาะกับเราอะเนาะ อ่ะทีนี้มาดูในหน้า เก้าค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือหน้าเก้าไอ้หน้าเรื่องดอกไม้ที่หาคำศัพท์อ่ะก็หาไปก่อนนะคะเป็นบทที่สองไม่เป็นไรนักเรียนเดี๋ยวได้เรียนแน่นอนหาไปไม่มีไม่มีคำว่าเสียหายนะคะการหาคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาดูหน้าเก้าค่ะ อ่านคล่อง Let's read can you read ฟังและอ่านตาม เปิดเลยจ้า อ่านเองไหมล่ะ เอาไหมอ่านเองไหมเอาไหมลองไหมลองลองลองไหมอ่านนักเรียนอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสามเก่งมากค่ะ ยังไม่ได้อ่าน อ่านนักเรียนมาอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะคำแรก คุณครูต้องมองกลับหัวนักเรียน คุณครูควรจะทำยังไงดี อ่ามาดูนะคะ Yesterday was อ่านไปพร้อมกันนักเรียน Thai Children's Day เอาขีดเส้นใต้คำแรกค่ะ yesterday Y E S T E R D A Y yesterday แปลว่าเมื่อวานนี้ was เนี่ยเป็นรูปอดีตของ is am are was ก็แปลว่าเป็น Thai Children Days ก็คือวันอะไร children children แปลว่าเด็กๆ day แปลว่าวันก็คือวันอะไรนั่นเอง วันเด็กของใคร ของประเทศไทยค่ะ ถูกต้อง ต่อไปค่ะ It was on the second Saturday of January เขาบอกว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ ในวันที่ second ที่สอง S E C O N D second ขีดเส้นใต้เอาไว้เลยตรงนี้แปลว่าที่สอง เขียนไปพร้อมๆกันเลยนักเรียน Saturday วันอะไรคะ S A T U R D A Y Saturday วันเสาร์ของเดือนอะไรคะ January เดือนมกราคม สรุปแล้วตั้งแต่ตรงนี้มาถึงตรงนี้เขาบอกว่า วันเมื่อวานนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติของไทยนะคะ เกิดขึ้นทุกๆปีในวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมนั่นเองอ่ะต่อไปค่ะ Mom and Dad took my brother and me to a toy shop. Mom Mom ใคร แม่ถูกต้อง Mom คือแม่ and dad dad ก็คือ พ่อถูกต้องค่ะ Took ก็คือพาฉัน พาฉันแล้วก็ my brother พี่ชายหรือน้องชายไม่รู้นะคะ B R O T H E R brother แปลว่าพี่ชายหรือน้องชายนะคะ แปลได้ทั้งสองเลย แต่เดี๋ยวเรามาดูบริบทกันว่าเขาพูดถึงน้องชายหรือพี่ชายกันแน่นะคะ แต่ถ้าเกิดเขาเขียนคำว่า older ข้างหน้ามาเนี่ย my older brother old ที่แปลว่าแก่เนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นพี่ชาย แต่ถ้าเกิดเขาเติมข้างหน้ามาว่า younger Y O U N G E R younger ที่แปลว่าเด็กกว่าก็จะรู้เลยว่าเป็นน้องชาย แต่เมื่อเขาไม่ได้เติมมาเราก็ต้องเดาเอา ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นพี่ชายหรือน้องชายก็ไม่รู้นะคะ and me แล้วก็ฉันเนี่ย to a toy shop T O Y toy แปลว่า ของเล่น S H O P shop ก็แปลว่าร้านนะคะ พาฉันกับน้องชายของฉันไปร้านไปร้านของเล่น ต่อไปค่ะ It was a big shop เป็นร้านค้าที่ทำไมคะ big ใหญ่ใหญ่มากเลย There were many kinds of toys เขาบอกว่า there were many kinds of toys มี many many แปลว่าเยอะแยะค่ะ M A N Y many แปลว่าเยอะแยะ kind K I N D S kind แปลว่าชนิด ก็คือมี toy T O Y S toy ก็คือมีของเล่น มีของเล่นมากมายหลายชนิดเลย ต่อไปค่ะ My brother and I walk to the doll sections. My brother and I walk to the doll section เขาบอกว่า my brother คือน้องชายหรือพี่ชายเนี่ยนะคะ กับฉัน walk W A L K E D walk ก็คือเดินไปแล้ว เดินเป็นรูปอดีต ก็คือไปมาเมื่อวานทุกทุกประโยคในรูปในในหน้าเนี่ยค่ะในเนื้อหานี้จะเป็นรูปอดีตทั้งหมดนะคะ เดินไปที่ the doll section section ก็แปลว่าโหมดอะไรประมาณนี้ D O L L doll แปลว่าตุ๊กตา คือเดินเดินไปที่โหมดที่โซนของตุ๊กตา เป็นโซนขายตุ๊กตานะคะ My mom said แม่พูดว่า You can choose the one you like. You can choose the one you like. You can เธอสามารถ choose C H O O S E แปลว่าเลือก choose แปลว่าเลือก นักเรียนขีดเส้นใต้คำศัพท์ที่นักเรียนไม่รู้แล้วก็เขียนคำแปลไว้ด้วยนะคะ The one เลือกได้กี่อย่าง one หนึ่งถูกต้อง you like ที่คุณทำไม like ชอบ ชอบอะไรเลือกมาได้หนึ่งอย่างประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ I like the Barbie ฉันชอบตุ๊กตาอะไร Barbie แสดงว่าฉันคนนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายนักเรียน Barbie ผู้หญิงแน่นอนอยู่แล้วนะคะยกเว้นแต่ว่าเป็นผู้ชายที่แบบไม่ใช่ผู้ชายอะไรอย่างนี้ อืม I choose the one in a long pink dress เขาบอกว่า I choose ฉันก็เลือกมาหนึ่งตัว the one หนึ่งตัว in a long pink dress long แปลว่ายาว pink สี ชมพู dress แปลว่าชุดกระโปรง ฉันก็เลือกมาหนึ่งตัวเลยเป็นชุดกระโปรงยาวเลยสี ชมพูนะคะ with high heels ขีดเส้นใต้คำว่า high heel นักเรียนคำนี้นักเรียนไม่รู้แน่นอน H I G H H E E L S นะคะ high heel แปลว่ารองเท้าส้นสูงค่ะ ต่อไปค่ะ พักกล้องไปเมื่อกี้ไม่ใช่เลยนะคะครูมาสังเกตเห็นคำว่า jewelry นักเรียนอะ jewelry ตรงนี้ครูไม่รู้ว่าในหนังสือนักเรียนเป็นเหมือนของคุณครูไหมนะคะเพราะหนังสือครูเก่ามากนะคะแบบเป็นหนังสือที่นักเรียนใช้แล้วนะแต่หนังสือนักเรียนใหม่ครูไม่รู้ว่าสำนักพิมพ์เขาแก้คำศัพท์หรือยังคำว่า jewelry คำนี้นะ J E W E L E R Y เนี่ยเขาพิมพ์มาผิดนะคะคำที่ถูกจะต้องเป็น J E W E L R Y นะ ตรงนี้เขียนผิด J E W E L ไม่มี E ตัวนี้นะ แล้วก็ R Y เลยเนี่ยนักเรียนจะต้องแก้นะคะ เพราะมันเป็นคำศัพท์ที่ผิด jewelry คือเครื่องประดับเพชรพลอยอะไรพวกนี้นะคะ jewelry นะนักเรียนตรงนี้นะ แก้คำศัพท์ให้ถูกด้วยนะคะ เขียนแบบนี้นะคะ J E W E L R Y jewelry ค่ะเนี่ยตรงนี้ก็ยังเขียนผิดเลยตรงเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าหนังสือเรียนที่นักเรียนได้ไปใหม่เนี่ยมันแก้แล้วหรือยังนะคะ แต่ถ้าเกิดยังไม่แก้นักเรียนแก้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ a handbag handbag แปลว่ากระเป๋าถือค่ะ and a necklace N E C K L A C E necklace ก็คือสร้อยคอค่ะอ่ะสรุปนะคะเขาบอกว่า I chose the one in a long pink dress นะคะ เลือกชุดกระโปรงยาวสีชมพูบาร์บี้นะ with high heels มีรองเท้าส้นสูง แล้วก็มีจิวเวลรี่ มีเครื่องประดับ มี a handbag กระเป๋าถือ แล้วก็ a necklace มีสร้อยคอด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ My brother chose a robot น้องชายเลือกอะไรคะ robot หุ่นยนต์ถูกต้องค่ะ He collect many of them. Collect ขีดเส้นใต้ไว้เลย C O L L E C T E D collect แปลว่าสะสม เขาสะสมแบบว่า เยอะแยะเลยนะคะ เยอะแยะเลยเกี่ยวกับหุ่นยนต์ ต่อไปค่ะ This robot This robot could walk. This robot could walk. W A L K walk แปลว่าเดิน เดินได้ run วิ่งได้ด้วย sing S I N G sing ร้องเพลงได้ด้วย speak S P E A K speak แปลว่าพูด and tell the time แล้วก็บอก time บอกเวลาได้ด้วย อ่ะ ดูอีกที robot สามารถ walk เดินได้ run วิ่งได้ sing ร้องเพลงได้ speak พูดได้ and tell the time บอกเวลาได้ด้วย ต่อไปค่ะ We were very happy พวกเราทำไมมากเลย happy มีความสุขมาก before coming back home ก่อนกลับบ้าน We had dinner พวกเราทำอะไร dinner วันนี้ไป dinner กันเถอะ ทานข้าวเย็นค่ะ at a Chinese restaurant Chinese ประเทศอะไรนักเรียน Chinese China China ประเทศจีน Chinese ก็คือของคนจีน เช่นประเทศไทยเรียกว่า Thailand ถ้าอาหารไทยก็คือคำว่าไทยเฉยๆนะคะ Thai food อืมอันนี้ Chinese restaurant Chinese restaurant R E S T A U R A N T restaurant ก็แปลว่า ร้านอาหาร ร้านอาหารจีนนั่นเอง ต่อไปค่ะ The food was delicious. Delicious D E L I C I O U S delicious แปลว่าอร่อยนะคะ เหมือนคำว่า yummy นั่นเอง The food น่ะ food ก็คืออาหาร อาหารมันอร่อยมากเลย สรุปนักเรียนเรื่องนี้ อ่า เมื่อวานนี้เป็นวันเด็กนะคะ สองพี่น้องนะคะ น้องชายหรือพี่ชายไม่รู้กับฉัน ฉันเป็นผู้หญิงนะคะ ไปร้านขายของเล่นที่ใหญ่มาก พ่อกับแม่ก็ให้เลือกของเล่นมาคนละอย่างนะคะว่าจะเลือกอะไร ฉันตัวฉันเองที่เป็นผู้หญิงก็เลือกตุ๊กตาบาร์บี้ที่มีกระโปรงยาวสีชมพู ส่วนน้องชายก็เลือก robot นะคะ หุ่นยนต์นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วไม่ได้ให้อ่านเฉยๆนักเรียนมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่สิบค่ะ จงตอบคำถามนักเรียน choose the best answer ตอบคำตอบโดยเขียนเครื่องหมายกากบาททับหน้าตัวคำตอบที่ถูกต้อง อ่านเนื้อเรื่องเมื่อกี้ ตอบคำถามจากเนื้อเรื่องเมื่อกี้เลยค่ะ มีทั้งหมด หก ข้อ ให้นักเรียนกากบาททับข้อที่ถูกที่สุด ให้อ่านให้ฟังไหม ไม่ต้องหรอกเนอะ นักเรียนทำได้อยู่แล้วอะเนอะอ่ะ ดูข้อหนึ่ง choose the topic T O P I C topic ก็คือเอ่อหัวข้อเรื่อง ชื่อเรื่อง ชื่อเรื่องเมื่อกี้นักเรียนควรจะตั้งชื่อเรื่องว่าอะไร ข้อ A Children's Day วันเด็ก ข้อ สอง Present from Mom and Dad ของขวัญจากพ่อและแม่ ข้อ C Dolls and Robot ตุ๊กตาและหุ่นยนต์ ข้อ D Eating out at a Chinese restaurant ไปกินข้าวนอกบ้านที่ร้านอาหารจีน ข้อไหนดีที่จะเป็นชื่อเรื่องของเรื่องเมื่อกี้ กากบาทคำตอบที่ถูกต้องที่เหลือทำเองค่ะ ส่งวันพุธได้ไหม ถ่ายรูปส่งมานะวันพุธ เดี๋ยววันพุธครูเฉลย ครูจะเฉลยคำตอบที่ถูกต้องลงไปในไลน์กลุ่มให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Goodbye ขอให้สนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษค่ะ